วันนี้อาจารย์ตั้งใจกลับบ้านไปหาแม่ที่ร้อยเอ็ดครับ และตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ของขวัญปีใหม่ให้กับแม่ และเป็นของขวัญปีใหม่ที่แม่อยากได้มาหลายปีแล้ว แต่อาจารย์ไม่เคยทำให้แม่ได้เลยครับ
อืมว่างไหนลูกหล่ะ
เฮ็ดหยังอยู่น้อ
เออ
ลูกกำลังสิ อั่น กลับบ้านไปหาเด้อ
ครับลูกหล่ะ ขึ้นเที่ยงแล้วบ่
ลูกเพิ่งสิออกจากบ้าน เฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วก็ฟ้าวกลับมาเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปสนามบินต่อเลยครับ
ครับพ่อเพียงมาบ่
คำแพงตามไปมื้ออื่น แต่ว่าเพิ่นสิลงสารคามก่อนครับแม่
โอ้เออ
มื้อแลงลูกฮอดดึกดึกเด้อ พู้นล่ะสามสี่ทุ่มพู้นล่ะแม่
โอ้โอ้โอ้มามากินข้าวพี่บ่ลูกหลาน
กินพู้นล่ะครับแม่
คันมากินพี่แม่ก็ให้กูไก่มาเขา
ครับ
นึ่งข้าวไว้ท่าเด้อ
โอเคครับ มีกับข้าวบ่ล่ะแม่ หรือให้ลูกซื้อเข้าไป
นี่ ไปซื้อมาแล้วกูไก่กำลังสิเฮ็ด
โอเคครับ เอาเจอกันอยู่บ้านครับแม่
ครับผม
ครับ
ออกเดินทางช่วงเย็นครับ และก็ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ มาถึงบ้านตอนตีสี่ พอมาถึงปุ๊บ รีบเคลียร์งานให้เสร็จภายในหนึ่งวัน เพราะว่าตั้งใจไว้แล้วนะครับว่ายังไงก็ต้องกลับไปหาแม่ในปีใหม่นี้ให้ได้
ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ พร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนออกจากเครื่องบินด้วยค่ะ
มาถึงบ้านที่ร้อยเอ็ดเกือบสี่ทุ่มเลยนะครับ แม่ก็นั่งรอลูกชายไม่ยอมนอน ทั้งๆที่จริงๆแล้วเวลานอนของแม่ต้องไม่เกินสองทุ่ม
มา ป๊าดกินข้าวง่ายอยู่
ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับ ว่าทุกครั้งที่ได้กอดแม่มันคือความสุขที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลย
พอแล้วลูกน้องยัง มากินข้าวแม่กินไป ไปกินข้าวกันโอ้แม่บ่ยอมกินข้าวอยากกินข้าวกับลูกชาย
ทุกคนรู้ไหมครับว่าแม่ไม่ยอมทานข้าวนะครับ เพราะว่ารอทานข้าวกับลูกชาย และวันนี้อาจารย์ก็ยังไม่ทานข้าวทั้งวันนะครับ เพราะว่าตั้งใจว่าวันนี้อาหารมื้อแรกต้องได้ทานกับแม่เท่านั้น และทุกครั้งที่กลับมาบ้านเมนูประจำที่แม่ทำไว้รอนั่นก็คือนึ่งไก่สูตรของพ่อครับ เพราะว่าแม่รู้ว่าอาจารย์ชอบมาก เปิดหม้อออกมาหอมหวนๆเลยครับ
อันนี้ อันนี้เป็นนึ่งไก่สูตรพ่อนะนี่ แต่แซ่บแบบนี้นะ โอ้นี่ปิ้งอันนี้ต้มปลาค่อใหญ่
แต่บ้านเราหน้าบ้านจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงข้ามบ้านเขาจ้างหมอลำซิ่งมาเลี้ยงปีใหม่กัน นอกจากนึ่งไก่สูตรของพ่อแล้ว แม่แล้วต้มปลาคอใหญ่ใส่ผักแกนคมไปถาลูกไส้ครับ กับข้าวมีแต่แนวเป็นตาแสบครับ มื้อนี้เราทานกันตอนสี่ทุ่มนะครับ ทำเอาอาจารย์เกือบเป็นลมเลยครับ
อากาศดีดีบ่มีแฮงก่อนยกกระติบข้าว
แต่ว่าก็สมกับการรอคอยนะครับ เพราะว่ากับข้าวแสบแห้งครับ
มาลุงย่า มาป้อม
ตัดภาพมาตอนเช้าเลยนะครับ แล้ววันนี้จะเป็นวันที่อาจารย์เซอร์ไพรส์แม่ครับ วันนี้อาจารย์ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครับ เพราะว่าตั้งใจจะนึ่งข้าวเหนียวเพื่อตักบาตรกับแม่ อากาศบ้านเราตอนนี้เย็นดีมากเลยนะครับ เย็นจนเกือบหนาวเลย ตื่นมาก็ต้องรีบก่อไฟเพื่อนึ่งข้าวเหนียวครับ เดี๋ยวไม่ทันพระ พอได้นั่งก่อไฟตอนเช้ากับอากาศหนาวๆแบบนี้ ภาพเก่าๆตอนสมัยเด็กๆลอยมาเลยครับ เพราะว่าสมัยก่อนทุกเช้าอาจารย์กับแม่จะตื่นขึ้นมานึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทำกับข้าวกันแต่เช้า เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะถือถังเดินไปในสวนเพื่อตักน้ำรดสวนผักครับ บ้านเรายังใช้เตาถ่านในการทำกับข้าวนะครับ เพราะว่าแม่บอกว่ามันอร่อยกว่า อาจารย์ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะครับ และถ่านที่ใช้ยังเป็นถ่านที่พ่อเผาเอาไว้ก่อนที่พ่อจะจากไปเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วครับ พอพูดถึงพ่อแล้วก็อดคิดถึงไม่ได้นะครับ ถ้าพ่ออยู่ตอนนี้น่าจะดูลูกชายแล้วก็ยิ้มไปด้วย อาจารย์อยากทำให้แม่มีความสุขมากที่สุดครับ เพราะว่าตอนที่พ่อจากไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว มันมีหลายอย่างมากที่อาจารย์อยากจะทำให้พ่อแต่ก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากทำทุกวันให้แม่มีความสุขมากที่สุด เพื่อวันหนึ่งจะได้ไม่ต้องเสียดายอะไร นึ่งข้าวเหนียวไปเสพอากาศหนาวๆของบ้านเราไป มีเสียงนกเสียงไก่ขันฟังแล้วมีความสุขมากที่สุดเลยครับ
อ๋ออากาศดีมาก
ข้าวสุกแล้วนะครับ ต้องรีบสายข้าว เพราะว่าพระกำลังจะมา ข้าวยังใหม่อยู่ครับ หอมแล้วก็นุ่มมากๆ ข้าวไหม้บ้านเฮากินกับหยังกะแซ่บว่าบ่ครับ แต่กินข้าวเหนียวต้องระวังนะครับ เพราะว่าน้ำตาลในข้าวเหนียวเยอะมาก คนบ้านเราก็เลยเป็นเบาหวานกันเยอะ อาจารย์ได้สูตรยามาจากครูบาอาจารย์ครับ ชื่อยาปัน ก็เลยเอามาให้แม่ไปแจกให้คนในหมู่บ้านที่เป็นเบาหวาน เพราะว่าสูตรนี้ลูกศิษย์หลายคนกินแล้วอาการดีขึ้นมาก และกินแล้วน้ำตาลลดทันที ที่สำคัญร่างกายฟื้นฟูแข็งแรงเร็วมาก หลายคนจากเดินไม่ได้สามารถเดินได้เลยนะครับ ใครอยากได้คอมเมนต์บอกนะครับ
สูตรยาครูบาอาจารย์ บ้านเราเป็นแต่คนหลายบ่แม่
โอ้ยก็แม่ใหญ่บัว พ่อลุงเหลี่ยม
แม่ใหญ่บัวอั่นแม่หมอนนี่บ่
แม่น พ่อลุงเหลี่ยม แม่แม่ใหญ่บัว แม่ลำ
เป็นเบิดบ้านแล้วตัวนี้
เป็นเบิดหลายอยู่เดะได้เก้าคนแล้วเดะแต่แม่แม่กี่พันนี่
อืม เอาไปแจกให้บ้าน แล้วใช่แม่ ฝากแม่ไปแจกที่หลัง
ถึงเวลาพระมาแล้วนะครับ แม่ก็พร้อมแล้ว พระหมู่บ้านของเรามีรูปเดียวครับ เพราะว่าวัดหมู่บ้านเราค่อนข้างเล็ก หมู่บ้านเราก็เล็กมากๆ ภาพที่ทุกคนกำลังเห็นนี้เป็นภาพเดียวกันกับเมื่อหลายสิบปีที่แล้วครับ เพราะว่าตอนเด็กๆทุกเช้าแม่จะสอนให้ตักบาตรแล้วก็ไปวัดแบบนี้ทุกเช้าครับ ตอนเย็นก็จะพานั่งไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ตักบาตรเสร็จแล้วก่อนจะเซอร์ไพรส์ของขวัญปีใหม่ให้แม่ อาจารย์ตั้งใจทำกับข้าวให้แม่ทานก่อนนะครับ แต่ก่อนทำกับข้าวอากาศหนาวๆแล้วก็เย็นๆแบบนี้ ข้าวใหม่ๆแบบนี้ต้องจี่ข้าวก่อนนะครับ และนี่คือเมนูโปรดตั้งแต่เด็กเลย จี่ข้าวใส่แจ่วปลาแดกครับ กินฮ้อนๆแซ่บอีหลี จี่เข้าไปลมกับพัดว้อยๆอากาศดีหลายครับ เห็นตู้กับข้าวข้างหลังไหมครับ ตู้นี้ฝีมือของพ่อนะครับ ตอนเด็กๆเลิกเรียนมาสิ่งแรกที่ต้องทำนั่นคือปีนตู้กับข้าวครับ เพื่อว่าหาของกิน แต่ตอนสมัยก่อนจะมีที่รองขาตู้ด้วยนะครับ ใส่น้ำกันไม่ให้มดขึ้นตู้กับข้าว ข้าวจี่เป็นตาแซ่บบ่ครับ หอมๆข้าวใหม่ๆ บีออกมาข้างในมีปลาแดกบองปลาแดกตอนอยู่ข้างในแซ่บแฮงครับ
อื้อฮือ
วันนี้อาจารย์ทำอ่อมเครื่องในไก่ส้มตำแล้วก็ปิ้งปลาขาวให้แม่ทานนะครับ ทุกเมนูนี้เป็นเมนูที่แม่ชอบมาก ก็เลยทำทีเดียวทุกเมนูเลยครับ
<laughs> ลูกสิออมเครื่องในไก่
เอาน้ำมันมันออกว่าลูกละ
เอาออกอยู่บ่แม่ออกบ่
เอาออกดิ
ตอนที่ทำกับข้าวแม่คงเป็นห่วงครับ เพราะว่ากลัวลูกชายจะจำสูตรไม่ได้ก็เลยเดินมานั่งข้างๆ แล้วก็ทบทวนวิธีการทำกับข้าวให้ ทำกับข้าวไปคุยกับแม่ไปเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากจริงๆครับ แล้วก็เป็นความรู้สึกเดียวกันกับตอนเด็กๆเป๊ะเลย
แต่น้อยๆนี่คันได้กินดีคือหยังนี่เนาะหายากเนาะแม่แต่สมัยแต่กี้เนาะ
อืม โอ้ยมันอึดมันอยาก
เอาขาไก่ตัวหนึ่งเราก็บ่ได้กินตับหลายปานนี้เป็นหยังผู้เฒ่าสมัยเก่าจึงบ่ให้กินไตไก่เอ้า
ว่ามันมึน
มันบ่นี่หลีติ
บ่พอหัวใจมันลูกบ่พาบ่
<laughs> ต้องผ่าอยู่บ่แม่มันใหญ่โพดบ่
ยำขาบ่เออมันใหญ่พาง
สมัยก่อนหน้าหนาวแบบนี้ผิวจะแห้งแตก และครีมที่ใช้ในสมัยนั้นจะเป็นครีมภูเขาแล้วก็สปริงซองนะครับ ซื้อครีมแถมลิปสติกด้วย มีใครเคยใช้บ้างไหมครับ แต่สมัยก่อนอากาศบ้านเราหนาวกว่านี้นะครับ แล้วก็จะหนาวนานกว่านี้ หนาวปีหนึ่ง สามถึงสี่ เดือนเลย แต่หลังๆมาเนี่ยบ้านเราไม่ค่อยหนาวแล้วครับ บางปีก็ไม่หนาวเลย หรือว่าบางปีก็หนาวแค่ สองสาม วัน แต่ปีนี้อากาศค่อนข้างหนาว แล้วก็หนาวเกือบเดือนเลยครับ ในสมัยก่อนผักที่ใช้ในการทำกับข้าว เราปลูกเองหมดเลยนะครับ แล้วก็ปลูกสวนใหญ่มากๆ และอาจารย์กับแม่นี่แหละเป็นคนปลูก แล้วก็หาบน้ำไปรดน้ำผักทุกวันเลย
ตะกี้นี่ปลูกเองทั้งเบิดเดะนี่ สมัยก่อนปลูกเองหมดเลย ที่เฮาหม้องนี้เบิดเรือนนี่เนาะ
แม่น
ทั้งหมดเนี้ย ทำสวนหมดเลย
ที่บ้านเลย
ทั้งหมดเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นสวน แล้วมันก็จะมีบ่อ บ่ออย่างเงี้ยแหละ บ่อน้ำลึกๆ เราจะใช้ไม้ไผ่อะเกี่ยวลงไปแล้วหย่อน ลงไปแล้วก็ตักน้ำ แล้วก็ดึงขึ้นมาทีละถังทีละถังทีละถังเสร็จแล้วก็ รดน้ำให้หมดทั้งหมดเนี้ยก่อนไปโรงเรียน เอาต้องหมอกันเนาะ
อืมต้องหัวก่อน
ไม่ได้ทำกับข้าวนานทุกขั้นตอนถามแม่หมดเลยครับ เพื่อความมั่นใจ
เฮ็ดคักกว่าเก่าซุมื้อ กินบ่เปิดเนาะตำบักหุ่งเลาก็ได้
ผู้มัก
อืม เอาพอแล้วลูกมันสิเผ็ด พริกขั่วก็สิใส่อยู่ได้ ใส่บ่ เนี่ยอะไรคะเนี่ยนี่ก็ เหรียญหาลองมึงเปียง
อยู่นี่กับแม่ด้วยกันแม่นบ่
เอ้ย กิน เฮ็ดยามมื้อเช้า
อืมหลายเติบด้วยแม่
ไปเจอรวด
อ่อมเครื่องในไก่ทำไม่ยากนะครับ หั่นเครื่องใน หั่นผักชี แล้วก็ต้นหอม เอาเครื่องในไปคั่วกับพริกแห้ง ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง แล้วก็กระเทียมที่เราตำไว้ แต่ก่อนจะคั่วต้องปรุงให้เสร็จก่อนนะครับ จะได้หอมแล้วก็นัว
กินและไปเดี๋ยวเขาขาย
เอาไปแม่
เอาไปเอาอีกหน่อย เอาพ่อพ่อลูก ไฟแดงบ่
แดงจึ่งครึ่งมันจะเติมอีก
ทุกคนดูสีหน้าของแม่สิครับ ขนาดยังไม่โดนลูกชายเซอร์ไพรส์นะครับ พอได้อยู่กับลูกดูสดชื่นขึ้นเยอะเลย ตอนลูกทำกับข้าวก็หาหยิบนั่นจับนี่ให้ลูกตลอด จริงๆแล้วแม่ทุกบ้านก็น่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เครื่องในสุกแล้วนะครับ ชิมดูแล้วอร่อยเลย แต่ว่าต้องเพิ่มความนัวนิดหน่อย เพิ่มเกลือนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทานกับข้าวแล้วน่าจะพอดี
เกลือที่ลูกคันจางใส่เกลือเพราะปลาแดกมันใส่หลายแล้ว
แม่นบ่
เออ เกลือให้น้อย
เกลือเนาะ
อืมใส่หลายเด้อ หวานตับเนาะเอ
นี่เนาะแม่เนาะ
เออนะ
ต่อด้วยเอาผักที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ กลิ่นหอมอบอวลมากๆ เป็นตาแสบปะครับ และขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ลูกโดดและลูกโดดนี่แหละครับ ชอบมากที่สุดเลย อ่อมเครื่องในเสร็จแล้วนะครับ ต่อด้วยปิ้งปลาขาวครับ ปิ้งปลาขาวมือนี้เขาใส่ตะเกลือนะครับ เอียบเกลืออย่างเดียว แล้วปลาหน้านี้อร่อยมากเลยนะครับ เพราะว่าปลาจะมันมาก หอมหวนๆเลยครับ เป็นตาแสบบ่ครับ แต่ต้องย่างสองเตานะครับ เพราะว่ากลัวแม่จะหิวข้าว แล้วก็ไม่ทันเวลาที่แม่จะต้องทานยา
ปอบหยิบอ่ะ
พี่สะใภ้ก็มาช่วยสับมะละกอนะครับ พี่สะใภ้คนนี้เป็นพี่สะใภ้คนโตแล้วก็ช่วยดูแลแม่ที่บ้านนะครับ แกดูแลแม่ดีมากๆเลยนะครับ และแม่ก็รักเป็นลูกสาวเลย เวลาที่ผมทำงานที่กรุงเทพก็เลยไม่มีอะไรต้องห่วงมากเท่าไหร่ ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บบ่ครับ ปะไปปูสาดกินข้าวนำกันก่อนครับ
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บว่ะอืม
ปลาเนี่ย
เพราะว่าหลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยต้องเซอร์ไพรส์ของขวัญปีใหม่ให้กับแม่ครับ แนวกินมีแต่แนวเป็นตาแซ่บครับ ปิ้งปลาขาว ตำบักหุ่ง แล้วก็อ่อมเครื่องในไก่ เข้ากันดีคัก
อื้อหอม
เวลาที่กลับบ้านมาทั้งอาจารย์แล้วก็แม่จะเจริญอาหารมากเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาได้อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขครับ เวลามีความสุขเฮ็ดหยังก็ดีกินหยังก็แซ่บครับ ว่าบ่ครับ
หมูสมพอดีนะ
แม่นผสมแค่นี้
ถึงเวลาเซอร์ไพรส์แม่แล้วนะครับ
ลูกสิได้ขอพร ปีใหม่ กะ ปีใหม่นี้ขอให้แม่มีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ให้แม่ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกไปโดนโดนนะแม่เด้อ
ค่ะ
ให้มีความสุขในซุมื้อซุมื้อบ่ต้องคิดหยังหลายนำลูก ลูกโอเคมากในทุกๆเรื่อง
เอาคอยคิดแม่ก็ดีใจเด้อลูกว่าจั่งซี้แม่ก็ดีใจแล้วเด้
ครับ ลูกเก่งกะด้อ
เนาะลูกลูกชายแม่เก่งกะด้อบ่มีแนวคิดดอก ลูกว่าลูกบ่มีอิหยังแล้วลูกเฮ็ดได้ แม่สำบายใจแม่ก็ภูมิใจแล้วภูมิใจในตัวลูก ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาให้บักหล้าสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเด้อลูกเด้อ ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทำมาค้าขึ้นให้อุดมสมบูรณ์มากมนพูนผลได้ทรัพย์สินเงินทองเด้อลูกเด้
อ่า
อ
อัน อันนี้ กำไรมาให้อีก และของขวัญที่อาจารย์จะเซอร์ไพรส์แม่ปีใหม่ในปีนี้ไม่ใช่สร้อยข้อมือนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์ให้แม่ตลอดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่อาจารย์เซอร์ไพรส์แม่และทำให้แม่ยิ้มกว้างนั่นก็คือเวลาครับ ปีใหม่ปีนี้อาจารย์จะอยู่กับแม่ทั้งหมดห้าวัน เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เมื่ออายุเยอะขึ้นแล้วสิ่งที่อยากได้จากลูกหลานมากที่สุดคือเวลาและการเอาใจใส่จากลูกหลาน ตั้งแต่ปีใหม่มาหลายๆปีลูกบ่ได้อยู่กับแม่เที่ยเนาะ
บ่ บ่เห็นอยู่นำแม่จักเทื่อเดะ มีปีนี้
อัน ของขวัญปีใหม่ปีนี้ก็เลย สิอยู่กับแม่ห้ามื้อเลย
เออโอ้สาธุ สาธุ
<laughs>
พี่กับพี่บัดนี้ล่ะ
สิอยู่กับแม่ห้ามื้อ
เพิ่นสิอยู่นำเราห้ามื้อไกล
และมันเป็นของขวัญที่ทำให้แม่ดีใจมากที่สุดเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจารย์ทำแต่งานครับ กลับบ้านมาอยู่กับแม่ได้ไม่เกินสองวันก็ต้องรีบกลับไปทำงานต่อ ตั้งใจอยากใช้เวลากับแม่นานๆ แต่ก็ทำไม่ได้สักที แต่ปีนี้จะอยู่ให้นานที่สุดเลย อย่างที่บอกนะครับว่าเวลาของลูกเดินไปข้างหน้า แต่เวลาของพ่อกับแม่มันคือการนับถอยหลัง ใครที่ได้เห็นคลิปนี้อย่าลืมกลับไปกอดพ่อกับแม่ในช่วงปีใหม่ และใช้เวลาอยู่กับท่านนานๆนะครับ เพราะเวลาคือของขวัญที่ล้ำค่ามากที่สุด และมันเป็นของขวัญที่ถ้าผ่านไปแล้ว มีเงินมากแค่ไหนก็ซื้อกลับมาไม่ได้ ถ้าไม่เชื่อว่ามันล้ำค่าให้ดูที่หน้าของแม่อาจารย์สิครับ ว่าท่านมีความสุขแค่ไหน ปีใหม่ปีนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านมีความสุขแล้วก็แข็งแรง และขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีทองของทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ